ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก MottoCreator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันนะครับ วันนี้เราก็มาดูดวง random กันนะครับ ซึ่งเป็นการดูดวงในภาพรวมภาพกว้างพลังงานรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่งนะครับ และนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อทักทายมาได้ตามไลน์ที่ให้ไว้นี้ช่องทางเดียวเท่านั้นภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึงสองทุ่มโดยประมาณนะครับ เป็นการดูดวงแบบมีค่าครูนะ และที่สำคัญที่สุดเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นคุณต้องติดต่อหาผมเองเท่านั้นนะครับ โอเคครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ ใครบางคนหลงรักคุณมากและเขาอยากมาจีบคุณเป็นแฟน เออ หัวข้อน่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ ทำใจสบายๆนะครับ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายให้คุณนะครับ เปิดกันสดๆ เปิดกันเห็นๆเช่นเคยนะครับ วันนี้นะ ใครหลงรักคุณมากอยากมาจีบคุณเป็นแฟนคุณได้ไพ่ โอ้ห้าดาบ Five of Swords การจบบางอย่าง การทิ้งบางอย่างไว้ข้างหลัง การ move on เดินไปข้างหน้า อืม เดี๋ยวมาดูใบถัดไปกันนะครับ โอ้สามเหรียญ Three of Pentacles มีโอกาสได้เริ่มใหม่จริงๆด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินเรื่องส่วนตัวความสัมพันธ์ใดๆก็แล้วแต่นะ ชัดเจนมากกับการเริ่มต้นใหม่ที่ดีราชาไม้เท้า King of Wands ตัวคุณเองมีโอกาสก้าวหน้าด้วยตัวเองด้วยความสามารถหรือแม้แต่มีผู้ใหญ่สนับสนุนก็ได้เช่นกัน อืม ทิศทางดี สามใบแรกก็ดีแล้ว อืม มาดูใบถัดไปกันสิ โอ้สามดาบ Three of Swords ไม่ต้องกลัวสามดาบ อาจจะต้องมีการตัดสินใจมีการเลือกบางอย่างหรือไม่เลือกบางอย่างนะครับ จะเป็นเรื่องอะไรได้บ้างนะ สามดาบมันไม่เฉพาะเรื่องความรักนะครับ เป็นเรื่องอื่นก็ได้นะ การต้องใช้ความคิดการต้องตัดสินใจ เออ โอ้หนึ่งเหรียญ Ace of Pentacles ใบนี้โชคลาภเริ่มเทิมถ้าไม่ใช่โชคลาภด้านการเงินมีโอกาสได้โชคดีอย่างอื่น ตีเป็นความสัมพันธ์ก็ได้นะ สอดคล้องกับหัวข้อนี้ที่ว่ามีคนรักคุณอยู่อยากจีบคุณเป็นแฟน เออ ใครหนอใครกัน อ่า โอ้โห สอดคล้องกับหัวข้อจริงๆ พูดไปไม่ทันขาดคำสิบถ้วย Ten of Cups ไพ่ครอบครัวสุขสันต์ออกมา มีโอกาสถึงขั้นสร้างครอบครัวในบางท่านนะครับ เออ คนที่รักคุณมากๆ อยากมาจีบคุณเป็นแฟนมาดูกันซิว่าใคร เขาจะทำยังไงนะ เออ อือหือ ไม่ทันขาดคำว่าเขาจะทำอย่างไร อัศวินถ้วย Knight of Cups มาแน่ มาจีบ อ่ะ ไม่ใช่แค่อยากมาจีบเฉยๆ คนนี้จะมา เขากำลังเตรียมการเข้าหาคุณนะครับ เออ อาจจะเป็นการเตรียมความพร้อม เตรียมใจอะไรก็แล้วแต่ รวบรวมความกล้าก็ได้ แล้วก็ โอ้โห ราชินีเหรียญ Queen of Pentacles เปิดกันเห็นเห็นคุณดูดีมากในสายตาเขา เขายกย่องเชิดชูชื่นชมคุณมากนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่ในสายตาเขาคุณดูดีงามมากๆ อืม ว่ากันไปตามหน้าไพ่เลยนะ ย้ำเลยนะว่าเปิดสดๆเห็นๆไม่ได้อวยกันนะครับ คุณดีงามในสายตาเขาจริงๆ อ่า มาดูใบถัดไปกันสิ อ่า โอ้โห หกไม้เท้า Six of Wands ดวงดีมาก ไพ่แห่งชัยชนะออกมา มีโอกาสประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องในชีวิตเลยนะครับ การงานการเงินชีวิตส่วนตัวสุขภาพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องความสัมพันธ์ตามหัวข้อนี้ อ่ะ มาดูใบที่สิบ โอ้ยห้าเหรียญ Five of Pentacles ที่ผ่านมาอาจจะมีความยากลำบากในการดำเนินชีวิตบ้าง แต่คุณไม่ต้องห่วงนะครับ มันจะคลี่คลายไปแล้วก็มีสิ่งดีๆเกิดขึ้น คุณไม่ต้องกลัวไพ่ห้าเหรียญ อย่าลืมว่ามีหนึ่งเหรียญเริ่มเทิมคานอำนาจอยู่ โชคดีกำลังมา มาขยายความกัน ช่วงเวลานี้คุณอาจจะต้อง ลดละเลิกจากบางอย่าง หรือล้มเลิกบางอย่างด้วยความจำใจหรือเต็มใจก็แล้วแต่ เพราะว่ามันอาจจะไปต่อไม่ได้ถึงจุดที่มาถึงทางตันเติบโตไม่ได้ หรือแม้แต่เป็นการเปลี่ยนงาน เปลี่ยนสังคมที่อยู่เปลี่ยนกลุ่มเพื่อนอะไรแบบนี้ เนื่องจากความคิดเห็นทัศนคติไม่ตรงกัน หรือด้วยเหตุปัจจัยใดๆก็แล้วแต่ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างแน่นอน แต่ขอให้เชื่อมั่นว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดี การทิ้งบางอย่างไว้ข้างหลังจะทำให้เรามีเรี่ยวแรงในการเดินต่อไปได้ การที่เราถือของเก่าๆไว้เต็มมือทำให้มือเราไม่ว่าง ไม่สามารถไปคว้าไปหยิบจับของใหม่ๆที่ดีกว่าเดิมได้ การปล่อยวางสิ่งเก่าๆที่ไม่เกิดประโยชน์ใดๆแล้ว จึงเป็นผลดีต่อการที่จะไปรับสิ่งใหม่ๆเข้ามานะครับ ประมาณนี้ สิ่งใหม่ๆที่ดีกว่ากำลังมา ไม่ว่าจะเป็นด้านการงานการเงินความสัมพันธ์หรือเรื่องใดๆก็แล้วแต่คุณมีโอกาสได้พบได้ประสบพบเจอคนที่เหมาะสม การงานที่เหมาะสมงานใหม่ที่ดีกว่า สถานที่อยู่ที่ดีกว่าเดิม กลุ่มเพื่อนใหม่ที่ดีกว่าเดิมด้วยซ้ำ บางคน ไปยึดติดกับเพื่อนเก่าๆอยู่ว่าจะต้องคบหากันไปนานๆตลอดชีวิต แต่บางทีเขาไม่ได้คิดกับเราอย่างนั้น เขาอาจจะมองเราแค่เป็นคนรู้จักคนหนึ่ง แล้วเขาก็อาจจะมีการทำอะไรลับหลังที่ไม่ค่อยดีงามนักแล้วคุณก็ยังคิดว่าเพื่อนเก่าจะต้องดีเสมอไป ไม่เสมอไปนะครับ ไม่ได้แปลว่าเพื่อนเก่าไม่ดีนะ แต่ต้องดูเป็นรายบุคคลไปบางทีการมีมิตรใหม่ก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณเวลานี้นะครับ นะ ลองไปสังเกตดูบางทีมิตรใหม่ๆจะต้อนรับคุณอย่างอบอุ่นมากกว่า นะครับ คุณมีโอกาสที่จะเติบโตด้วยตนเองในสายงานด้วยความสามารถความขยันขันแข็งอุตสาหะวิริยะภาคเพียรใดๆก็แล้วแต่ สิ่งที่คุณทำอยู่ตอนนี้จะไปเข้าตากรรมการเข้าตาผู้หลักผู้ใหญ่ มีโอกาสได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอย่างดี ผู้หลักผู้ใหญ่ให้โชค ให้โชคไม่ได้แปลว่าเขาจะมาเลี้ยงดูหรือมาให้เงินโดยตรง แต่หมายความว่ามีโอกาสที่เขาจะสนับสนุนอยู่เบื้องหลังอย่างเงียบๆโดยไม่กระตกกระตากเรียกว่าคุณจะมี back ดี มีผู้สนับสนุนดี back แข็งอะไรแบบนี้อยากทำอะไรประสบความสำเร็จโดยง่าย คุณมีความสามารถอยู่แล้วผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนเข้าไปอีกการเติบโตการพัฒนาก้าวหน้าพุ่งทะยานแบบติดจรวด ไพ่แห่งชัยชนะมาขนาดนี้คุณไม่ต้องห่วง คุณอยากได้อะไรคุณจะได้นะครับ มีโอกาสได้สูงมาก ต่อให้เกิดการแข่งขันที่มีผู้คนมากมายอยากได้ในสิ่งเดียวกัน คุณจะเป็นเบอร์ต้นๆที่มีโอกาสได้มีโอกาสได้รับชัยชนะแบบนี้ ใบนี้มาชัยชนะชัดเจนมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชัยชนะในการแข่งขันหรือแม้แต่การเอาชนะใจตัวเอง เออ สามดาบออกมาการตัดสินใจจะมีการตัดสินใจบางอย่างเกิดขึ้น บางทีอาจจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ที่คุณต้องเลือกคนใดคนหนึ่งละทิ้งคนใดคนหนึ่งหรือไม่เลือกใครเลยอะไรประมาณนี้ เพื่อการที่คุณจะต้องเกิดเติบโตก้าวหน้าไปกับชีวิตส่วนตัวก่อนนะ บางทีการมีความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้อาจจะไม่เป็นผลดีนัก อยากให้เอางานเอาเงินก่อนแบบนี้มุ่งมั่นโฟกัสเรื่องงานเรื่องการพัฒนาตัวเองก่อนจะเป็นการดีมากพอการงานการเงินดีชีวิตมีความสุขคุณเป็นคนที่มีความสุข คุณจะดึงดูดคนที่มีความสุขเช่นกันเข้ามาเอง ใครที่คาดหวังเรื่องความสัมพันธ์อยู่ไม่ต้องกลัวไพ่สิบถ้วยออกมาการันตีว่าชีวิตคุณไม่ขาดคู่ไม่ขาดแคลนเรื่องความรัก อย่างน้อยที่สุดครอบครัวโดยกำเนิดของคุณจะอบอุ่นดี พ่อแม่พี่น้องญาติสนิทมิตรสหายยังคงมีความสุขดี และถ้าคุณคาดหวังถึงการสร้างครอบครัวด้วยตัวเองนะครับ การคบหาใครสักคนเพื่อสร้างครอบครัวมีโอกาสสมหวังสูงมากไม่ธรรมดานะครับ ใครบางคนที่กำลังรักคุณอยู่ตอนนี้มีแนวโน้มโดดเด่นที่เป็นคนธาตุน้ำนะครับ มีนกรกฎพิจิก แล้วก็ธาตุดินมังกรพฤษภกัน ธาตุไฟก็มาเมษสิงห์ธนูอ่าราศีธาตุดังกล่าวโดดเด่นมากที่จะเป็นคนที่หลงรักคุณอยู่ปลื้มคุณอยู่เรื่องราศีเรื่องธาตุไม่ต้องไปซีเรียสมาก เราอ้างอิงตามตำราสากลไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ บุคคลลักษณะดังกล่าวนะ คุณรู้จักอยู่แล้วเป็นคนใกล้ชิดธาตุราศีดังกล่าวไปแล้ว เป็นคนที่รู้จักกันอยู่แล้ว มีความคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่พอประมาณ ถ้าเป็นใครใหม่ๆเอี่ยมๆไม่เคยรู้จักกันมาก่อนทักมาจีบแบบนี้แนะนำให้หลีกเลี่ยงไกลๆระวังโดนหลอกนะ คนคนนี้จะรู้จักคุณอยู่แล้ว แล้วเขาน่าจะมีการเตรียมตัวเตรียมใจนะรวบรวมความกล้าอยู่สักพักหนึ่งแล้วที่อยากจะเข้ามาจีบคุณเป็นแฟน บางท่านอาจจะคุยกันแล้วด้วย แต่เป็นการคุยกันแบบเพื่อนอะไรแบบนี้นะครับ เป็นเรียกละจะอาจจะมีระยะ friend zone คุยกันแบบเพื่อน หรือคุยกันแบบพี่น้อง ต่างฝ่ายต่างก็มีใจกันแหละ แต่ยังไม่เปิดเผยใจเพราะกลัวความผิดหวัง แต่ขอให้เชื่อมั่นเลยว่าเขาหลงรักคุณมาก เขาปลื้มคุณมาก คุณเองก็มีแนวโน้มที่จะชอบเขา แต่อาจจะยังเถียงกับหัวใจตัวเองอยู่ ในสายตาเขานะ คุณดูมีความเพียบพร้อมสง่างามมากเลอค่ามาก ถ้าคุณผู้หญิงได้ดูคลิปนี้ตัวคุณเป็นประดุจราชินีเหรียญตามไพ่ตามภาพเลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชายมาดูคลิปนี้มีโอกาสที่คุณจะได้เป็นดวงนารีอุปถัมภ์เจอสุภาพสตรีที่มีความเพียบพร้อมเข้ามาในชีวิตประมาณนี้ ความสัมพันธ์นี้มีโอกาสไปได้ดี เขาจะรวบรวมความกล้าเข้ามาจีบคุณ จะมาขอคุณเป็นแฟน หรือแม้แต่ถ้าเขาไม่ได้กล้าพอที่จะมาจีบตรงๆ เขาจะเข้าทางเพื่อน เข้าทางญาติ หรือเข้าทาง connection อื่นๆ หาวิธีอื่นๆ เข้ามาใกล้ชิดคุณ ค่อยๆเพิ่มความสนิทสนม จากคนรู้จักกลายเป็นคนรู้ใจ จากคนรู้ใจเขาจะจีบคุณเป็นแฟนและมีโอกาสสร้างครอบครัวสูงมากดังกล่าวประมาณนี้ลองไปสังเกตดูนะครับคนคนนี้อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลคุณเขาอยู่เรียกว่าอยู่ในชีวิตคุณแล้ว เพียงแต่ว่าอาจจะยังไม่มีโอกาสเผยใจกันสักเท่าไหร่นัก ลองสังเกตดูดีๆว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนี้ใครทำดีกับคุณเป็นพิเศษอย่างที่เรียกว่ามันจะมีผิดสังเกตไปจากคนอื่นๆทำดีมากๆพูดดีหาทางมาใกล้ชิด ดูแลเอาใจใส่ผิดสังเกตอะไรแบบนี้ลองไปสังเกตดูนะครับมีคนที่ชอบคุณมากๆปลื้มคุณมากหลงรักคุณมากอยากมาจีบคุณเป็นแฟนอยู่แน่ๆนะครับไปสังเกตดูนะคนใกล้ๆตัวเนี่ยแหละโอเคเดี๋ยวมาดูใบสรุปส่งท้ายท้ายสุดกันอีกสักหนึ่งใบนะครับว่าวันนี้ไพ่มีอะไรอยากบอกมีคำแนะนำใดๆเพิ่มเติมหรือแม้แต่มีคำเตือนใดๆหรือไม่ขอเพิ่มหนึ่งใบนะครับ โอ้โห The Devil เอ็นดูมากๆเขาทั้งรักทั้งหลงคุณน่ะพลังงาน Devil มาก็รู้อยู่แล้วคนที่ดูไพ่เป็นประจำนะครับเขาทั้งรักทั้งหลงคุณมีโอกาสที่อาจจะมาสารภาพรักมาบอกความในใจกับคุณเร็วๆนี้แล้วที่แน่ๆคือคุณกับเขาถ้าตกลงคบหากันจะมีความสุขกันทั้งทางโลกทางธรรมเป็นอย่างมากเรียกว่าสวีทวิทวิลได้เลยใบนี้มา Devil การันตีดวงดีแล้วรับไว้นะครับโอเคครับขอบพระคุณทุกการติดตามขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ